โอ้ยกินส้มก่อน ของหมักเอ้ยทองได้นี่ อืมวางไอ้ทองก่อน ไอ้ทอง เยื่อนบ่ เออ โอ้ยว่าสิชวนกินส้ม ตัวมันกระทั่นตัวจะมากกันนี่ มามามา กำลังเก็บมันใหม่ เออเออโอเคสิถาเร็วนะเร็ว อืมอืมโอเคโอเค เออเดี๋ยวทองว่าสิมากินน้ำ ถาแล้วก่อนข้าวหนึ่ง
กูสิได้
อืมเดี๋ยวทองมา
ก่อนสิกินกะเปิดกูไก่ให้ลูกเบิ่งก่อนถ้าฉันบ่ได้กินได้เนี่ย เจ้ามันสิเบิ่งจักบ่
เดี๋ยว มากระทั่นขอเก็บมา ขอเย็นจะมากกันเราไปทอง
เออไก่กุ๊กกุ๊ก
เป็นกันเองเลยเด้อไอ้ทองเอ้ยกินหมด
เออ เออเป็นกันเองแล้วเนาะ มักแบบกันเองนี่แหละ เดี๋ยวปรุงมา
อืม
เจ้าก็จ้างจ้างเจ้าอันนี้ตาม
งั้นบ่เอายังตื่มบ่
ก็บ่มีเกลือ
ฮะเบิ่งเอาเกลือให้
เอาเกลือเด้อ
เกลือไอ้ทอง
เกลือบ่นี่ เพิ่มเกลือหน่อยนึงเนาะ มันจางอะไร บ่วงก็บ่มาบ่วง
อืม
มันสะอาดพึกแต่ว่า
อืม
มา ใส่เกลือแล้วก็บ่ยังนุ่มหวานมันเนี่ย
อ่ะอันยังอีก
เอาเป็นนัวมาไปเป็นนัวเป็นนัว
อืม
เป็นนัวเป็นนัวไปไว้เนี่ย
เอาเห็นว่า
คือสิพอดีละบาทเนี่ยเนาะ
อืม
พอดีอยู่พอดีอยู่ อืม ไปเอาน้ำมานะแห่นเว้ย อยากกินน้ำ
อ่ะ น้ำอีกแล้ว น้ำน้ำน้ำ
น้ำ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  ว้าย ก็แสบอยู่ แสบอยู่ เนี้ยมากระทั่นก็ไปใช้เบิดแหละเนื้อเท่านี้นี่บอก ให้เอาไปเอาเลยไม่เป็นมึงบอก อ๋อกูจะอิ่มอยู่ว่าแนวนี้
คอยอีกแล้วบ่นี่
ไปเก็บมาใหม่นะ
โอ้ยเอิญมากินแล้วก็ยากเนาะก็ห้าคอยอยากเอิญจักลูกจักเต่ามามันก็ทึกอยู่